好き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 愛してる。好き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 一休さん。トンチは鮮やかだよ一級品。度胸は満点だよ一級品。いたずら厳しく一級品。だけど喧嘩はからっきし。
ในนามของเด็ก เยาวชน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการจัดงาน ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่กรุณาสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดงานวันเด็กแห่งชาติในวันนี้
เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่งผมขอให้เด็กและเยาวชนตั้งมั่นในคุณงามความดีประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีงามมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่นรักษาระเบียบวินัยมีความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นในประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของไทย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติกรุงเทพมหานครประจำปีพ.ศ. 2555 ณ บัดนี้ขอบคุณมากครับ
ナムさんだ。トンチンカンチントンチンカンチン気にしない。気にしない気にしない気にしない。望みはた。
นี่เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับประจำปีพ.ศ. 2555 กรุงเทพมหานครได้ให้ความสำคัญต่อเรื่องการพัฒนาเด็กและเยาวชนมาโดยตลอดแล้วปีนี้ผมคิดว่าเป็นปีสำคัญเพราะว่า พี่น้องประชาชนในจำนวนมากรวมทั้งเด็กและเยาวชนด้วยได้ประสบกับปัญหาอุทกภัยดังนั้นการสร้างขวัญกำลังใจการเยียวยาฟื้นฟูจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นเราจึงจัดงานค่อนข้างใหญ่นะครับที่ พื้นที่ใต้สะพานพระราม 8แห่งนี้แล้วก็ที่ศูนย์เยาวชน ใต้ดินแดงนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นแล้วตามสำนักงานเขตต่างๆก็ยังมีงานอีกหลายพื้นที่ด้วยกันก็อยากให้น้องๆเด็กและเยาวชน ใช้โอกาสนี้ให้ครับสนุกสนานเพลิดเพลินกับ วันเด็กนะครับกับกิจกรรมวันเด็กเพราะว่ามันมาปีละครั้งแต่ก็อยากให้ ได้ความรู้ ต่างตวงความรู้จากสิ่งที่ได้สัมผัสสิ่งที่ได้เห็นเอาไปเพื่อพัฒนาตนเองอีกด้วยแล้วก็ให้มีความตระหนักว่าการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ความสำคัญต่อเด็กและเยาวชนนั้น มันก็เป็นความรับผิดชอบในทางหนึ่งด้วย ที่เด็กและเยาวชนจะต้องพัฒนาตนเอง ให้พัฒนาศักยภาพของตนเอง ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้มีคุณค่าต่อสังคม เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ในการที่พัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ ขออวยพรให้น้องๆเด็กและเยาวชนทุกคนนะครับ ประสบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ เป็นลูกหลานที่ดีของบุพการี เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ สามารถพัฒนาตนเองไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้ครับ
どんちんかんちんどんちんかんちん気にしない。気にしない気にしない気にしない。望みは遠く限りなくわからんちんどもとっちめちん。どんちんかんちん一休さん。好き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 愛してる。好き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 一休さん。一休さん。